เอาละครับกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ และตอนนี้คุณก็อยู่กับผม ENDzk TV นะครับ และวันนี้เราก็อยู่กันในเกม เดี๋ยว เกม ค้นหาออนไลน์นะครับ ก็หรือชื่อว่า Hide.io นะครับ หรือเปล่าอ่ะ ช่างมันเถอะ ก็ตอนนี้นะครับผมก็จะเข้าร่วมแก๊งนี้เลยล่ะ เข้าไปเลย รอก่อน เกมได้เริ่มไปแล้ว ผมก็ได้ตั้งชื่อไปนะครับว่าไปดู NCK ซะ โฆษณาตัวเองนั่นแหละ <laughs> โอเค เราก็จะดู ขอดูใครสักคนนี้ น้องนมสด น้องนมสดว่าสร้างใด ไอ้เนี่ยรูปปั้นเนี่ยไม่คุ้นเลยเหรอ รูปปั้นสองตัวเนี่ย อ้าว รอดเว้ย <laughs> รูปปั้นสองตัวนี้ โอ้โห มันต้องชิดกับแพงไอ้เวรเอ้ย <laughs> ยืนซะไม่เนียนเลย เอา โอเค หมดเวลาทีมซ่อนหา เอา เน็ตเราช้าหรือว่าอะไรเนี่ย เติร์ด ค่ายทหาร เดี๋ยว เราเข้าร่วมอย่างนี้ เอาเป็นทีมค้นหาเฉยเลย เดี๋ยวจำก่อน ล้อเยอะอยู่ แต่ว่ามันไม่เยอะขนาดนั้น อะไรบ้าง รถ โอเค ของไม่เยอะมากนะ โอเค กล่องอยู่ตรงนี้ 4 5 2 นี่ รถ2คันนี้ ตรงหอไม่มีอะไรทั้งสิ้น ลง เสาไฟมี1 2 3 3 3 3ต้น 3ต้น เสาไฟมี3ต้น ถังน้ำมีอยู่ถังเดียวเฮ้ยถังน้ำมัน โอเค เดี๋ยว ต้องออกไปทางไหน เอา เฮ้ย มีประตูของมันด้วย เฮ้ย เสาไฟมีอยู่3ต้นนะ เสาไฟมีอยู่3ต้น เอาอันนี้ไม่ใช่เสาไฟเหรอ เอา เสาไฟมี3ต้นไม่ใช่เหรอ เอาเฮ้ย ไม่มีกล่องอ่ะ เฮ้ย <laughs> จะตายแล้วด้วย อ่ะ <laughs> เล่นยากจังวะ โอ้โห อันไหนที่ไม่เนียนบ้างอะ เอ้ย ค่อยสิตายแล้ว ค่อยยังไม่อยากตาย เราได้แล้วเราได้แล้วเราได้แล้วหนึ่งอย่าง ให้เนียนนะเราอ่ะเนียนนะเราอ่ะ อิฐตรงนี้มีอิฐตรงนี้มี ต้นมะพร้าวมีต้นมะพร้าวมี กล่องนี้มีไหม อ้าว กล่องตรงนี้มีด้วยเหรอ อ้าว <laughs> ไอยเราชีวิตเดียวแล้วชีวิตเดียวต้องมั่นใจต้องมั่นใจ เหลือเจ็ดเหลือเจ็ดเหลือเจ็ด ป้อมปืนมีไหมเนี่ย ในนี้คือ ไม่เนียนไอเวน <laughs> เนียนได้เอวสัตว์เอ้ย ตรงนี้ตรงนี้ ไม่อยากตาย อ้าว โอเคเราได้หัวใจเพิ่ม ขออะไรสักอย่างเถอะที่ ฮะอะไรอ่ะ ฮะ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  ฮะ เมื่อกี้เราหยิบอะไรอ่ะ ฮะ ลำโพง ลำโพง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  ตรงนี้ ไม่มีไม่ใช่เหรอ ฮะลำโพง ลำโพงไหนอะ มันบอกว่าลำโพง ลำโพงอยู่ไหน มีด้วยเหรอลำโพงอะ เอา วิ่งมาทางนี้เอา เฮ้ย เอา แพ้ อะไรเนี่ยมันคืออะไรอ่ะ โจ๊กโกรไอ้โจ๊กโกรมันคืออะไรลำโพงเออนี่ไงลำโพง โอ้โห ยากมากอ่ะยากมากยากมากยากจริงยากจริงยากจริงเอ้าชีวิตเราเหลือสองได้ไง อย่าบอกว่าเริ่มใหม่เราก็สองนะเฮ้ย เราเป็นไรเนี่ย เดี๋ยว เฮ้ย เอาไงดี เอาไงดี ล็อก เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย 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 แบบนี้เลยแล้วกัน อ้า เฮ้ย รอบนี้เราจะเป็นไร สำรวจไว้กัน ข้างในนี้ไม่มีอะไรเยอะเลย โอ้โห ตู้ เฮ้ย อะไรอ่ะ เฮ้ย เราได้เป็นอะไรเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยว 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 เฮ้ย เอา เอา เด้ง โอเค โรงอาหาร ร้านอาหารในเวน เราต้องสำรวจด้วยกัน โอเค จำไม่ได้ <laughs> เราเป็นไรเนี่ย เดี๋ยว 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 ตรงนี้มันมีคน เอ้ย เอ้ย ติด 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 ฮ่าฮ่าฮ่า หายไปไหนซะแล้วอ่ะ เฮ้ย ตรงนี้อยู่ได้ อยู่ได้ ล็อกไปเลย เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห ไม่มีใครหาเจอแน่นอน สุดยอดไปเลย โอ้โห เราสามารถมุดโต๊ะได้ อ้าว คุณเค้ก คุณชนะผมไม่ได้ โอ้โห รอบนี้เราชนะชัวร์ มาดูตำรวจกันดีกว่า ให้คนไหน โอ้โห คุณนี้ คุณคนนี้ นกอะไรนะ นกกระกึ นกกระกึ นกกระกือ เดี๋ยว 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 มาดูคน โอ้โห ขนมเค้กวางเต็มเลย ฮะ ฮะ ไม่ใช่เราใช่ป่ะ ฮะ เฮ้ย ไม่ใช่เราใช่ป่ะ ไม่ใช่เราจะเป็นรายต่อไปใช่ป่ะ โอ้โห คน นี่สุดอะไร ชื่ออ่านยากมากอะ โอ้ย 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 อย่าอยู่แถวนี้ดิ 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 เฮ้ย ไม่เอานะ ไม่เอานะ คุณเบบี้ชั่น เบบี้ซันเหรอ <laughs> เบบี้ชั่นอะไรเหรอ อย่าบอกว่าเห็นนะ ไม่เห็นไม่เห็น โอเคโอเคขอบคุณมาก คนที่ชื่ออ่านยากมาก <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย ใบเตยรักพี่ AFK เหรอ เดี๋ยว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  I love C นี่คือไง ฉันรักการมองเห็น <laughs> เฮ้ย มันขึ้นแบบนี้ได้ด้วยเหรอ เอ้ย เอ้ย อย่าเกรียนเลย อ่ะขวด ขวด มึงเนียน มึงเนียนกะไม่เนียน ชาน้ำอ่ะ ชาอยู่เนี่ย โอ้โห โอ้โห เต็มเลยบนโต๊ะเรา 3 คน เฮ้ย ไม่เห็นจริงดิ 2 คนอยู่บนเนี้ย อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย โอ้ เฮ้ย โปหรือเปล่า เฮ้ย อะไรน่ะ ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลย เกิน ใครจะไปจับได้เรา เกินไป เกินไปบางทีเราอะเกินไป โอ้โห ดู ใครจะตามทัน คนหานี่ปวดตาแน่ โอ้โห ฟึบฟับ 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 ฟึบฟึบ แล้วมันก็เดินมาใกล้กูอีก โอ้ เกินไป เห็นใช่ปะ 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 <laughs> ไม่เห็นเรา ไม่เห็นเรา เออ <laughs> อันไหนเอ่ย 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 เฮ้ย อย่าบอกว่าเห็นนะเฮ้ย ไม่เห็นหรอก เอ้า โอ้ อ้าว โฆษณาขึ้น เราเป็นอะไรเนี่ย อะไรเนี่ย ฉันหนังสือเหรอ โอเค เอาในแบบนี้เราก็จะเป็นหนังสือ เฮ้ย หนังสือไปอยู่ไหนได้อะ เดี๋ยว ล็อกไปเลย เดี๋ยว จะมีคนเห็นไหม เอ้ย ไม่เห็น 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 เฮ้ย ระดับสายตามันจะ ไม่เห็นก็เหี้ยละ <laughs> โต้ๆเลยเนี่ย เดี๋ยวติด อ่ะ ตรงนี้โอเคเดี๋ยว อ่าฮะเดี๋ยวมันไม่เห็นใช่ไหม โอ้โหอย่างเนียนเลย เหมือนตอนที่เก็บบ้านแล้วไม่รู้จะเอาหนังสือไปซ่อนไว้ไหนเอา <laughs> ไม่เนียนนั่นเรา แล้วเราก็เอาไว้ใต้โต๊ะแบบนี้เลย <laughs> เก็บบ้านแบบเร่งด่วน <laughs> เอาไว้ใต้โต๊ะโอ้ โห เอาเด้งอีกแล้วโอ้ เอา โอ้จบซะแล้วเด้งโอเค ครับก็ใครที่ชอบใจคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับ ใครที่หลงมาดูคลิปนี้ก็ ช่วยกัน Subscribe ให้ผมด้วยนะครับก็ ช่วงนี้ก็ยอดวิวตกมาก ไม่มีกำลังใจในการทำคลิปเลยก็ เอาครับสำหรับคลิปนี้ใครที่ชอบใจคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะขอร้องขอร้อง สำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับ